สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนของ Kru.kai-titima นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง โจทย์ปัญหาวัดความรู้คณิตศาสตร์ 1 ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือ นักเรียนสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาได้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหากันนะคะ คุณยายมีอาชีพขายปลาร้า ได้หมักปลาร้าเป็นเวลา ห้า วัน โดยใช้ปลาร้าวันละ สิบสอง กิโลกรัม เมื่อหมักครบ หนึ่ง ปีจะได้น้ำหนักของปลาร้าเท่ากับน้ำหนักปลาที่ใช้หมักจริง แล้วนำปลาร้าไปขายที่ตลาด โดยขายกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ขายไปครึ่งหนึ่งของจำนวนปลาร้าที่มี จงหาว่าคุณยายขายได้เงินกี่บาท มาดูวิธีคิดกันนะคะ ลำดับที่หนึ่ง เราจะต้องหาว่าน้ำหนักของปลาร้าครบ หนึ่ง ปีได้น้ำหนักเท่าไหร่ ขั้นที่สอง หาน้ำหนักของปลาร้าที่คุณยายขายไป และขั้นที่สาม หาจำนวนเงินที่ขายปลาร้าได้ มาเริ่มวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นแรก หาน้ำหนักของปลาร้าที่หมักครบ หนึ่ง ปี คุณยายใช้เวลาหมัก หนึ่ง ปี ใช้ปลา สิบสอง กิโล แต่ใช้เวลาในการหมักทั้งหมด ห้า วัน ดังนั้นก็จะได้น้ำหนักของปลาร้าเท่ากับ ห้าคูณสิบสอง ก็คือ หกสิบ กิโลกรัม จากนั้นเรามาหาว่าคุณยายขายปลาร้าไปทั้งหมดกี่กิโลกรัม มีปลาร้าอยู่ หกสิบ กิโลกรัม แต่คุณยายขายไปครึ่งหนึ่งของจำนวนปลาร้าที่มีก็คือ หกสิบ หารด้วยสอง ก็เท่ากับ สามสิบ กิโลกรัม และขั้นที่สามก็หาจำนวนเงินที่ขายปลาร้าได้ ขายปลาร้าไปกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ขายไป สามสิบ กิโลกรัมก็นำ สามสิบ คูณกับ สี่สิบ ได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย บาท ดังนั้นคุณยายขายปลาร้าได้เงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างต่อมานะคะ กุ๊กไก่ฝากเงินธนาคาร สี่ วัน วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จะต้องฝากต่ออีกกี่วัน วันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท จึงจะได้เงินฝากรวมกันทั้งหมด หนึ่งพันแปดสิบ บาท นะเรามาดูวิธีคิดกันนะคะ คิดยังไง อันดับแรกเราก็ต้องหาก่อนว่าเงินที่ฝากไว้เป็นกี่บาท และลำดับที่สองก็ต้องหาว่าจำนวนเงินที่ต้องการฝากเพิ่มเป็นเท่าไหร่ และขั้นสุดท้ายก็ต้องหาว่าจำนวนวันที่ต้องฝากเพิ่มนั้นเป็นกี่วัน มาเริ่มวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากหาเงินที่ฝากไว้ กุ๊กไก่ฝากเงิน สี่ วัน วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็คือเอา สี่ มาคูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ มีค่าเท่ากับ หกร้อย บาท จากนั้นเราจะต้องฝากเพิ่มอีกเท่าไหร่ เราต้องการฝากเงินให้ได้ หนึ่งพันแปดสิบ บาท แต่ฝากไปแล้ว หกร้อย บาท ดังนั้นก็นำมาลบกันจะได้เงินที่จะต้องฝากเพิ่มเป็น สี่ร้อยแปดสิบ บาท และ หาจำนวนวันที่ต้อง ฝากเพิ่ม จำนวนเงินที่ต้องฝากเพิ่มคือ สี่ร้อยแปดสิบ บาท และฝากเพิ่มอีกวันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หากว่าได้กี่วันก็นำไปหารกัน จากนั้นเราก็จะได้ค่าเท่ากับ สี่ วัน ดังนั้นจะต้องฝากเงินเพิ่มอีก สี่ วัน ถึงจะมีเงิน หนึ่งพันแปดสิบ บาทค่ะ ตัวอย่างต่อไป แก้วมีความจุ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ขันมีความจุ สองร้อย มิลลิลิตร และเหยือกมีความจุเท่ากับแก้วสองใบรวมกับขันหนึ่งใบ ถ้าตู้ปลามีความจุ สอง ลิตร จงหาว่าตู้ปลามีความจุมากกว่าเหยือกเท่าใด มาดูวิธีคิดนะคะ ขั้นที่หนึ่งเราก็ต้องหาก่อนว่าเหยือกมีความจุเท่าไหร่ และในขั้นที่สองเราก็มาหาความจุว่าตู้ปลามีความจุมากกว่าเหยือกเท่าไหร่ แต่เราจะต้องระวังนะคะ เนื่องจากหน่วยที่ให้มาไม่เท่ากัน เราต้องทำให้หน่วยเป็นหน่วยเดียวกันก่อนนะคะ มาดูวิธีทำกันค่ะ ขั้นที่หนึ่งหาความจุของเหยือก เนื่องจากเหยือกมีความจุเท่ากับแก้วสองใบ รวมกับขันหนึ่งใบ แก้วสองใบ แก้วหนึ่งใบมีความจุเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ แก้วสองใบก็เอาสองคูณกับหนึ่งร้อยห้าสิบ รวมกับขันหนึ่งใบ ขันหนึ่งใบมีความจุเท่ากับสองร้อยมิลลิลิตร ดังนั้นจึงนำไปบวกเพิ่ม สองคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ บวก สองร้อย ก็เท่ากับ สามร้อย บวก สองร้อย ก็คือ ห้าร้อย มิลลิลิตร นั่นเอง จากนั้นมาดูความจุของตู้ปลากันนะคะ ความจุของตู้ปลามีความจุเท่ากับ สอง ลิตร นักเรียนจะเห็นว่าหน่วยความจุของตู้ปลาเป็นลิตร แต่หน่วยความจุของเหยือกเป็นมิลลิลิตร เราก็จะต้องมาแปลงหน่วยลิตรให้เป็นมิลลิลิตรนะคะ หนึ่ง ลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ดังนั้น สอง ลิตรก็เท่ากับ สองพัน มิลลิลิตร นั่นเอง จากนั้นเรามาหาว่าตู้ปลามีความจุมากกว่าเหยือกเท่าไหร่ เราก็นำความจุของตู้ปลาคือ สองพัน มิลลิลิตรตั้ง ลบกับความจุของเหยือกคือ ห้าร้อย มิลลิลิตร จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร แต่ โจทย์ถามว่ามีความจุมากกว่ากันกี่ลิตร ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร เมื่อแปลงเป็นหน่วยลิตรก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง ลิตร กับ ห้าร้อย มิลลิลิตร ดังนั้นตู้ปลามีความจุมากกว่าเหยือก หนึ่ง ลิตร ห้าร้อย มิลลิลิตร นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ นายทัศน์เริ่มทำงานเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เลิกงานเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที นางพรเริ่มงานเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที และเลิกงานเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที จงหาว่านางพรทำงานนานกว่านายทัศน์เท่าใด มาดูวิธีคิดกันก่อนนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องหาว่านายทัศน์และนางพรใช้เวลาในการทำงานกี่ชั่วโมง และอันดับที่สอง เราก็หาเวลาที่นางพรทำงานมากกว่านายทัศน์ว่าเป็นเวลาเท่าไหร่ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการหาเวลาการทำงานของนายทัศน์และนางพร เริ่มจากนายทัศน์นะคะ นายทัศน์เริ่มงานเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที และเลิกงานเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ก็นำ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตั้ง ลบด้วย แปดนาฬิกาสามสิบนาที การลบก็เริ่มลบจากหลักนาทีนะคะ ก็คือ สี่สิบห้า ลบกับ สามสิบ ก็เหลือ สิบห้า นาที และชั่วโมงลบชั่วโมงก็คือ สิบหก ลบกับ แปด ก็ได้ แปด ดังนั้นนายทัศน์ทำงานเป็นเวลา แปด ชั่วโมง สิบห้า นาที ทีนี้มาดูของนางพรกันบ้างค่ะ นางพรเริ่มงานเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้า เลิกงานเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ก็เป็น สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ลบกับ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที การลบก็ลบจากหน่วยนาทีนะคะ สิบห้า ลบ สี่สิบห้า ไม่ได้ ก็ต้องไปยืมจากหน่วยชั่วโมง หน่วยชั่วโมงเป็น สิบเจ็ด ชั่วโมง ยืมมา หนึ่ง ชั่วโมงก็จะเหลือ สิบหก ชั่วโมง เรายืมมา หนึ่ง ชั่วโมง มีเวลาทั้งหมด หกสิบ นาที นำ หกสิบ นาทีไปบวกกับ สิบห้า นาทีเป็น เจ็ดสิบห้า นาที เจ็ดสิบห้า ลบ สี่สิบห้า จะได้เท่ากับ สามสิบ นาที จากนั้นนำชั่วโมงไปลบกับชั่วโมงก็คือ สิบหก ลบ แปด ก็จะได้ แปด ดังนั้นนางพรก็จะใช้เวลาในการทำงานทั้งหมด แปด ชั่วโมง สามสิบ นาที ในขั้นต่อไปเราก็จะหาว่าเวลาที่นางพรทำงานมากกว่านายทัศน์ เรามาเปรียบเทียบจากเลขข้างบนนะคะ นายทัศน์กับนางพรทำงานเป็นเวลาชั่วโมงเท่ากันก็คือ แปด ชั่วโมง ดังนั้นเรานำแค่เวลานาทีของนางพรและนายทัศน์มาลบกัน ก็จะได้เท่ากับ สามสิบ ลบ สิบห้า ได้เท่ากับ สิบห้า นาที ดังนั้นนางพรทำงานนานกว่านายทัศน์เป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ มาดูแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ แบบฝึกหัดอยู่ในรูปของ Live Worksheet เรื่อง โจทย์ปัญหาการวัดความรู้คณิตศาสตร์ หนึ่ง หน้าตาก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ แบบฝึกหัดครั้งนี้ไม่มี T-code ให้ เนื่องจากถ้านักเรียนทำแล้ว finish เสร็จแล้ว เวลาส่งจะให้พิมพ์แค่ชื่อแล้วกดส่งมาได้เลยค่ะ ครูหวังว่านักเรียนคงได้คะแนนที่พอใจนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ